ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลี้ยงเองไม่คิดคืนดี อดีตภรรยาที่ 2 เหลือเฟือ ไม่ขอกลับไปคืนดี อดีตภรรยาที่ 2 เหลือเฟือมกจก ไม่ขอกลับไปคืนดี อีกหนึ่งนักแสดงตลกมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือ เหลือเฟือมกจก ปัจจุบันอายุ 48 ปี มีชื่อจริงว่าเกมศักดิ์แจ้งทิพย์นาง เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พศ 2516 ที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ในครอบครัวที่ยากจน ชีวิตในวัยเยาว์ได้ออกจากการเรียนกลางคัน เพื่อช่วยพ่อแม่ทำการเกษตร และย้ายไปอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ก่อนจะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อแสวงโชค เช่นคนต่างจังหวัดทั่วไป ทั้งนี้ทางด้านชีวิตส่วนตัว เหลือเฟือมีบุตรชายที่เกิดกับกิติยาโนจา ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นตีทิพย์นิพา ชื่อธนโชติแจ้งทิพย์นาง โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ประกาศแยกทางกัน ด้านอดีตภรรยาก็เคยพาบุตรชาย เด็กชายมิกไปออกรายการดัง ตอกกลับตลกดังอีกครั้ง โดยเจ้าตัวกล่าวทั้งน้ำตาในรายการว่า ตนเองได้อยู่กับเหลือเฟือมกจก เป็นเวลากว่า 6 ปี ซึ่งขณะนั้นตนเป็นนักร้องอยู่ในวงโปงลาง เหลือเฟือมกจก และเกิดชอบพอจนมีความสัมพันธ์กันต่อมา ตนได้ตั้งครรภ์กับเหลือเฟือ จึงอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเรื่อยมา แต่หลังจากนั้นทุกครั้งที่กลับบ้านจะมีการเมา บางครั้งก็ไม่กลับบ้าน เมื่อตนสอบถามก็อารมณ์ไม่ดี ทำร้ายร่างกายตนถึงขั้นคิ้วแตก แต่ตนเองก็ทนมาโดยตลอด หวังว่าสามีจะปรับตัวให้ดีขึ้นเพื่อเห็นแก่ลูก แต่ก็ยังคงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นประจำ ซึ่งทางด้านเหลือเฟือออกมาโต้ว่า เขาไม่เคยทำร้ายร่างกาย แต่กลับเป็นผู้ถูกกระทำเองด้วยซ้ำ และยังสอนลูกสาวให้บอกกับคนอื่นว่าพ่อไม่ได้ทำร้ายแม่ สิ่งที่แม่พูดไม่เป็นความจริง โดยอดีตภรรยาเผยว่า ต่อจากนี้ตนไม่ขอกลับไปใช้ชีวิตคู่กับตลกดังอีกแล้ว ส่วนลูกตนจะเป็นผู้ดูแลเอง สุดท้ายอยากฝากไปถึงเหลือเฟือว่า ตนเองไม่อยากจะทำร้ายอะไรเหลือเฟือเลย แต่เขาทำให้ตนไม่มีทางเลือกจริงๆ ตนจึงต้องทำแบบนี้เพื่อความปลอดภัยของตนเองและลูก สุดท้ายทั้งคู่ก็แยกจากกัน โดยบุตรทั้ง 3 คนอยู่กับเหลือเฟือ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวรูม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ